สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมครบครับ วันนี้เรามีรายการพิเศษนะครับ เรานำเสนอเรื่องราวของการนำศิลปินพื้นบ้านสาขาการแสดงของกำแพงเพชรเราทั้งหมด5กลุ่ม ไปทัศนศึกษา ที่นครสวรรค์นะครับ รายการแรกที่เรานำเสนอคือเราพา ท่านไปชมศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลจันเสนนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นสายใยชุมชนที่ทันสมัยแล้วก็ พร้อมที่สุดในภาคเหนือแห่งหนึ่งนะครับ ศิลปินพื้นบ้านที่เราพาไปก็จะมี นครชุมนะฮะนครชุมในหมู่3และหมู่4วังแขมเพลงฉ่อยวังแขมนะครับพาศิลปินพื้นบ้านนครไตรตรึงระบำกอไก่นะครับแล้ว ที่เขาทองนะลำโทนเขาทองเราก็พาไป ทัศนศึกษาโดยได้รับความร่วมมือจาก ศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ได้ ทำงานบูรณาการร่วมกันกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนำไปศึกษาดูงานที่สายใยชุมชนตำบลจันเสนนะครับซึ่งที่นี่มีอะไรหลายอย่างที่น่าชมมากนะครับ เชิญติดตามชมครับ
เมืองจันเสนเป็นเมืองนครโบราณสมัยทวารวดีตอนต้นที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพัฒนาขึ้นมาจากชุมชนสมัยโลหะตอนปลายมีอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปีมาแล้ว นับว่าเป็นชุมชนแรกเริ่มในสุวรรณภูมิที่มีการติดต่อกับอินเดียร่วมสมัยกับเมืองอู่ทองในลุ่มน้ำท่าจีนและเมืองฟูนันใกล้ปากแม่น้ำโขงดังเห็นได้จากโบราณวัตถุที่เป็นตราดินเผาเศษภาชนะประดับลวดลายลูกปัด และเครื่องประดับที่เหมือนกับที่พบในอินเดียและแคว้นฟูนันการติดต่อกับอินเดีย ทำให้จันเสนเป็นชุมชนที่นับถือพระพุทธศาสนาแต่แรกเริ่มดังจะเห็นได้จากการสร้างรูปเคารพและของสิริมงคลต่างๆทั้งยังมีสร้างสถูปเจดีย์อันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสร้างขึ้นไว้บูชา เมืองจันเสนเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ชายลำน้ำใหญ่ที่ไหลมาจากเมืองละโว และต่อเนื่องขึ้นไปจนถึงเมืองล่างและเมืองบนในเขตชัยนาทและนครสวรรค์ต่อมาทางน้ำได้ตื้นเขินทำให้เส้นทางคมนาคมเปลี่ยน เมืองจันเสนจึงร่วงโรยไป เช่นเดียวกับเมืองโบราณอีกหลายแห่งในลุ่มแม่น้ำแห่งนี้จันเสนกลับกลายเป็นชุมชนขึ้นมาอีกครั้งเมื่อมีการคมนาคมทางเรือไฟ เมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้ผู้คนจากสถานที่ต่างๆในละแวกไกลและใกล้ เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำไร่ทำนาเกิดวัดบ้านตลาดโรงสี ความสำคัญของจันเสนในเรื่องความเก่าแก่ปรากฏขึ้นเมื่อมีการค้นพบเมืองโบราณจันเสนจากภาพถ่ายทางอากาศที่มีผลนำไปสู่การขุดค้นทางโบราณคดีอย่างมีระบบเป็นแห่งแรกในประเทศไทยแต่เมื่อขุดเสร็จแล้วเมืองโบราณจันเสนก็ถูกทอดทิ้งเช่นเดิมจนหลวงพ่อโอดได้มาฟื้นฟูขึ้น ซากเมืองดั้งเดิมนั้นไม่เหลือให้ชมคงเหลือแต่บึงจันเสน นอกเมืองโบราณที่ใช้กักเก็บน้ำไปใช้ยามแล้งมาตราบเท่าทุกวันนี้ ส่วนโคกจันเสนหรือเมืองโบราณจันเสนคงเหลือโคกอยู่ในดงไม้ เมืองจันเสนทั้งเมืองเมื่อถูกขุดค้นขึ้นมาพบโบราณวัตถุอย่างมากมายหลวงพ่อโอดมีดำริที่จะสร้างมหาธาตุเจดีย์เพื่อเป็นศูนย์กลางของชุมชนจันเสน ภายในพระมหาเจดีย์จัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเรื่องราวของเมืองจันเสนในอดีตหลวงพ่อเจริญได้สืบต่อเจตนารมณ์ของหลวงพ่อโอดจึงเกิดพิพิธภัณฑ์จันเสนเมื่อปี 2539 จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์อีกประการหนึ่งคือการสร้างเยาวชนให้เป็นมัคคุเทศก์นำชมได้อย่างน่าชื่นชมพิพิธภัณฑ์จันเสนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของนครสวรรค์เลยทีเดียว ที่วัดจันเสนมีกลุ่มสตรีทอผ้าด้วยกี่กระตุกมีรายได้อย่างก่อเป็นกรรมทำได้อย่างครบวงจรศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลจันเสนจึงเป็นตัวอย่างของศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนที่เข้มแข็งและสมบูรณ์ไม่แพ้แห่งใดในประเทศไทย คณะทัศนศึกษาสัมมนาศิลปินพื้นบ้านกำแพงเพชรของเราได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนอย่างละเอียดโดยได้รับการต้อนรับจากสภาวัฒนธรรมตำบลจันเสนและสภาวัฒนธรรมอำเภอตาคลีอย่างอบอุ่นที่สุด พระครูวินิตธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเจริญได้ต้อนรับขับสู้และให้เกียรติคณะสัมมนาทางวัฒนธรรมอย่างมาก นำคณะของสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรที่นำโดยอาจารย์ Santi Apairach ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้าชมศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลจันเสนอย่างคุ้มค่าที่สุด นับว่าศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลจันเสนมีคุณค่าอย่างลึกซึ้งต่อการพัฒนาทางสังคมและวัฒนธรรมต่อเนื่องมาโดยตลอดสมกับคำขวัญประจำตำบลจันเสนที่ว่า พระมหาธาตุเจดีย์งามโดดเด่น จันเสนเมืองโบราณตำนานหลวงพ่อโอด ของฝากแสนโปรดผ้าทอมือ หรือชื่อรสเด็ดนางเล็ดกรอบอร่อย
พระมหาธาตุเจดีย์งามโดดเด่น จันเสนเมืองโบราณ ตำนานหลวงพ่อโอด ของฝากแสนโปรดผ้าทอมือ หรือชื่อรสเด็ดนางเล็กกรอบอร่อยนะครับอันนี้เป็นคำขวัญประจำตำบล จันเสนครับจันเสนนี่ถือว่าเป็นตำบลที่มีคุณค่าสูงสุดตำบลหนึ่งในประเทศไทยทีเดียวนะครับเราได้พา ศิลปินพื้นบ้านของเราไปชมที่นั่นทุกคนมีความสุขมากนะครับ สำหรับวันนี้ เราก็เป็นการตอบแทน ท่านทุกท่านนะครับที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมกำแพงเพชรมากมายทีเดียวทั้ง5ชุมชนโบราณของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ